สวัสดีครับโชคดีมีช่าง Channel นะครับวันนี้เราจะมาดูเครื่อง NB04 นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับที่ร้านนะครับ อันดับแรกที่เราจะก่อนที่เราจะไปทำการประกอบนะครับเราจะทำการตรวจเช็คนะครับถ้าตรวจเช็คแบบนี้มันก็จะเห็นได้ไม่ชัดนะครับเราจะถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะทำการล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อที่เราจะได้มองเห็นไอ้จุด เสียหายหรือว่าจุดที่มันชำรุดได้ชัดเจนนะครับตัวนี้นี่ครับแกะออกมาหมดเลยครับผ่าเครื่องนะครับก็ตรวจเช็คให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็น NB04 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นทองขาวครับตัวนี้คาบูเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นคาบูเดิมแต่ว่าวันนี้นะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จอะวันนี้เราจะประกอบไอตัวชุดลานสตาร์ทก่อนนะตัวนี้เป็นลานสตาร์ทของ NB04 นะครับ พวกอะไรพวกนี้ที่ร้านมีจำหน่ายหมดนะครับพวกเขี้ยวสตาร์ทลานสตาร์ทนะครับฝาสตาร์ทก็มีนะครับ ตัวนี้ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับคือไม่ให้มีฝุ่นผงอะไรเลยนะครับตัวนี้ เน้นสะอาดนะครับนี่ครับหน้าหลังเราล้างฝุ่นล้างคราบโคลนอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบสปริงเข้าไปนะครับตัวนี้ นี่ครับหงายขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างสะอาดนะครับก็คือให้ทำความสะอาดให้ดีครับคือเดี๋ยวถ้าเกิดมีเศษมีอะไรพวกเนี้ย เศษฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสนิมได้นะครับตัวนี้ลานตัวสปริงลานนะครับตอนที่เราออกมาตอนแรกมันจะกระจายนะครับเราก็ใช้ cable tie รัดนะครับเราม้วนเข้าไปให้มันอยู่ตรงเนี้ยเราเวลาเราวางมันจะง่ายนะครับ ในส่วนของไอ้สปริงติดฝาล่างนะครับตัวนี้เราต้องม้วนแล้วก็เอาไปวางนะครับมันถึงจะง่ายนะครับถ้าเกิดเราม้วนยังไงก็ไม่ได้นะครับถ้าเราไปม้วนตรงนั้นนะครับตรงฝานะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆวางสปริงลงนะครับนี่ครับมันก็จะลงล็อกแล้วเราก็ดึง cable tie ออกแล้วทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยมือออกนะครับอย่าปล่อยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันเด้งออกมาหมดเลยนะครับแล้วค่อยๆคือให้สปริงขยายให้เต็มช่องนะครับแล้วถึงจะปล่อยมือออกมาได้นะครับ เนี่ยครับกดไว้ก่อนก็คือพยายามอย่าเพิ่งปล่อยทีเดียวนะครับถ้าปล่อยทีเดียวเดี๋ยวจะได้พันใหม่นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยครับค่อยๆค่อยๆไล่ให้สปริงเต็มลานนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากครับข้อขั้นตอนที่มันยุ่งยากก็คือการพันสปริงเข้าไปใน cable tie นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหยอดน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันที่เราไว้ไอผ่าเครื่องนะครับน้ำมันพวกออโตลุป 2T อะไรพวกนั้นนะครับ ที่จริงไอ้ฝาพวกนี้มันจะมีลานไว้สำหรับไอ้มีรูนะครับไว้สำหรับให้เราหยอดน้ำมันนะครับตรงฝาลานมันจะมีรูอยู่นะครับพวก0304นะครับเราลองแกะ บางทีมันก็จะเจาะทะลุสติกเกอร์หรือว่าบางทีมันก็จะอยู่ใต้สติกเกอร์เลยครับนี่แต่ว่าตัวนี้เราผ่ามาแล้วเราก็หยอดลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับหยอดให้เต็มไปเลยครับตัวนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นลานนะครับเป็น ลานพันหรือว่าลอกครับลอกพันเชือกนะครับ ตัวนี้เราก็จะม้วนเข้าไปนะครับ ก็คือผมจะไม่ได้เอาเชือกออกนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ตัดนะครับ เสียดายมันนะครับตอนนี้เราก็จะทำการม้วนเข้าไปเลยนะครับม้วนสายเข้าไปในรอกพันสายครับ แล้วก็เราจะเหลือปลายไว้ประมาณสัก20 เซนนะครับ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเราจะทำการม้วนเข้าไปนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีสปริงเห็นไหมที่เป็นตาขอครับ มันจะเป็นสปริงเนี่ยนะครับนี่ผมชี้อยู่ เราจะให้มันมาเกี่ยวกับไอตัวตรงมูเล่พันสตาร์ทตรงนี้นะครับของเรา เนี่ยครับ เราจะวางไว้ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ค่อยๆไล่นะครับพอถ้ามันลงแล้วสปริงมันก็จะเกี่ยวกับไอตัวมูเล่ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ลงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องดัดสปริงตัวนี้อีกนิดนึงครับ เพื่อให้มันเข้ามาเกี่ยวกับไอตัวมูเล่ของเราเนาะ ตัวนี้เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะต้องเกี่ยวตรงนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราวางก่อนนะครับ วางแล้วโอเคลงแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะทำการหมุนไปสัก 3-4 รอบครับ ก็คือให้สปริงมันหมุนตัวไปครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ครับค่อยๆพันเข้าไปนะครับ ครับค่อยๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ต้องใจเย็นๆครับทำไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ถ้าใจร้อนนี่ก็คือ ไม่ได้ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ครับ ดึงเชือกดูเห็นไหม โอเคครับลองดึงดูโอเคติดอย่าดึงแรงนะครับ ถ้าดึงตรงนี้เดี๋ยวสปริงหลุดออกมา <laughs> ก็เป็นเรื่องอีกนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลวดสปริง1ตัวนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ นี่ครับใส่เข้าไปเสร็จนี่จะเป็นเขี้ยวนะครับ เขี้ยวที่ไปเกี่ยวกับจานไฟนะครับ เราก็จะใส่แบบนี้เลยครับเนี่ยครับ ใส่ตามรูปเลยครับเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ที่มูเล่พันสตาร์ทมูเล่พันสายนะครับ นี่ผมก็จะทำการหยอดน้ำมันนิดหน่อยครับใส่ไปในรูตรงนี้แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำมันก็ใช้เป็นจระบีก็ได้นะครับ อันนั้นไม่ได้ใช่ปัญหานะครับ ตัวนี้คือเอาไว้หล่อลื่นนะครับ จะเป็นน้ำมันจะเป็นทูทีจะเป็นไอจระบีอะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ นี่ใส่ผิดรูครับหยอดไว้ก่อนเราลองเทียบดูนะครับ เนี่ยมันจะมีสปริงดันเขี้ยวอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสปริงเล็กๆที่เราใส่ไว้ในรูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราวางสปริงดันเขี้ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไอชุด เขี้ยวสตาร์ทตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็สปริงอ่ะมันจะไปดันตรงเขี้ยวนะครับ เนี่ยครับเราวางตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ เราจะเอาตรงเขี้ยวอ่ะมันจะมี ไอ้นูนๆเอาไว้ใส่ลงไปในร่องนะครับเราก็จะใช้เขี้ยวสปริงนะดันนะครับเวลา มันดีดตัวออกมาก็ดันให้มันหุบเข้าไปนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับอะไรมีขายนะครับสปริงตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ไอสอบถามที่ร้านได้นะครับตัวนี้ ต้องเขี่ยนะครับตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องเขี่ยไอตัวสปริง ตัวนี้ออกมาข้างนอกนะครับดันออกมาก่อนนะครับ เพราะถ้าทับเข้าไปก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ไขน็อตไม่ได้นะครับ ตัวนี้โอเคครับใส่น็อตแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการไขน็อตเข้าไปเลยนะครับ พอไขเข้าไปเสร็จแล้วก็เราจะลองดึงดูนะครับว่ามันฝืดมันติดขัดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับตัวนี้ นี่ครับไขเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดึงดูก่อนนะครับผมหาไอ้ไขควงที่มันแน่นๆหน่อยนะครับมาไขนะครับตัวนี้เพราะว่าเมื่อกี้จับไอ้ตัวหัวแฉกเล็กไอ้หัว ปากตายไม่ใช่ปากตายเขาเรียกอะไรอะ ปากแบนนะครับปากแบนตัวเล็กๆไขอยู่นะครับตัวนี้ไขเข้าไปแล้วใส่เสร็จเวียนหัวหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่ากล้องมันหมุนนะครับ นี่ครับผมจะใช้ตัวตอกนะครับแต่ไม่ได้ตอกนะครับแต่ว่าตัวตอกมันจะมีกำลังในการหมุนมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดร่วงนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองดึงดูครับนี่ครับดึงดูแล้วเขี้ยวก็ออกนะครับ ออกหุบได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับดึงนิดหน่อยก็ออกแล้วก็แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ครับไม่ได้มีปัญหาฝืดอะไรนะครับนี่ครับดึงนิดๆนะครับนี่ครับ ออกนะครับ โอเคนะครับในส่วนของคลิปวิดีโออาทิตย์นี้ก็จะเป็นน่าจะเกี่ยวกับเครื่อง NB04 นี่แหละครับผมจะลงไว้ในส่วนของการ เปลี่ยนอะไรแล้วก็การประกอบเครื่องผ่าเครื่องเปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนแหวนอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอคลิปวิดีโอตัวเนี้ยผมทำอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับในส่วนของคลิปพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นการตั้งทองขาวนะครับตั้งหน้าทองขาวนะครับว่าเราจะตั้งยังไงในเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อให้มัน ตรงและก็มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม